ไดกิ้น ผนึกความร่วมมือเด็นโซ่ ลงนาม MOU ในงาน DAIKIN x DENSO Driving the Sustainability Forward ติดตั้งโซลูชั่นระบบปรับอากาศในพื้นที่ทำงานของบุคลากร ด้วยนวัตกรรมอากาศสะอาดที่มุ่งสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ พร้อมช่วยสานปณิธานด้านความยั่งยืน จากการร่วมกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสร้างความตระหนักให้สังคม ร่วมแรงรักษาสิ่งแวดล้อม วางเป้าหมายระยะยาว ดำเนินงาน สอง องค์กรร่วมสร้าง Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ นายอาคิโนริ อตาราชิ ประธานกรรมการบริษัทไดกิ้น อินดัสทรีประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า ไดกิ้นและเด็นโซ่เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน จึงทำให้บันทึกข้อตกลงหรือ MOU ฉบับนี้ เป็นเหมือนการขับเคลื่อนครั้งสำคัญเพื่อร่นระยะทางไปสู่เป้าหมาย ทั้งกับการสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality รวมถึงผลลัพธ์สูงสุดในระยะยาว เพื่อไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ Net Zero ให้สำเร็จภายในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ